อะไรนี่เกียร์ P แล้วค่ะ
อันนี้ใส่แล้วนะ
ค่ะไม่ต้องเหยียบเบรกค่ะสตาร์ทได้เลย ค่ะแล้วพี่ก็เปิดแอร์ก่อนจะได้เย็นๆนะคะปุ่มแอร์เปิดแอร์ตรงนี้ค่ะกดเดียวปุ่มเดียวเลยตรงนี้ค่ะตรงกลาง
ตัวนี้นะ
นี่ค่ะตรงกลางใช่ค่ะ
อ๋อเนี่ยเหรอ อ๋อ
ค่ะแล้วก็เดี๋ยวพี่บีบแตรดังๆ3ทีเอาฤกษ์เอาชัย
อันนี้เหรอ
ดังๆ3ทีเอาฤกษ์เอาชัยจะทำอะไรจะได้เฮงๆดังๆ โอเคค่ะอันนี้ก็เรียบร้อยนะคะอันนี้เดี๋ยวพี่เอาไว้ที่ช่องตรงกลางก่อนก็ได้ค่ะอย่าลืมมาออกจากที่รถนะคะ
นี่นะ
งั้นเดี๋ยวแนนพาอธิบายก่อนเนาะว่ามีอะไรบ้างนะคะในรถนะคะ
ครับ
อันดับแรกเลยนะคะเดี๋ยวเรา ดับก่อนไหมพี่หมุนดับนิดนึงครั้งหนึ่งก่อนแค่นี้ค่ะ โอเคเดี๋ยวแนนจะเปิดให้ดูนะพี่เนาะพี่กดปุ่มฉุกเฉินตรงนี้ได้เลยค่ะ โอเคค่ะ พวงมาลัยนะคะฝั่งขวาทางนี้นะคะจะเป็นในเรื่องของการขับขี่นะคะฝั่งซ้ายจะเป็นในเรื่องของมีเดียทั้งหมดเลยนะคะฝั่งขวาทางนี้จะมี Cruise Control นะคะแล้วก็ LIM นะคะตัวนี้ใช้ในกรณีที่เราอยากจะล็อกความเร็วให้วิ่งคงที่นะคะเราสามารถเอาขาออกจากคันเร่งได้นะคะถ้าเราจะยกเลิกเราเหยียบเบรกแล้วก็กด cancel ก็จะยกเลิกนะคะแต่ LIM ใช้ในกรณีที่เวลาที่ เราอยากจะให้รถคันนี้วิ่งได้ไม่เกิน100ไม่เกิน120เราก็กด LIM นะคะรถเราก็จะวิ่งได้ไม่เกิน100นะคะ
อ๋อเขาจะมีเสียงบอกเราใช่ไหมว่าเราไป ใน
ไม่ค่ะเราจะมีตัวเลขบอกตรงนี้แต่ถ้าเมื่อกี้เนี้ยที่มีเสียงเมื่อกี้เนี้ยนะคะแสดงว่าเราเปิดไฟทิ้งไว้ จะมีเสียงเตือนนะคะว่าเราเปิดไฟทิ้งไว้นะคะแล้วก็ทางด้านนี้
อ๋อ
ข้อมูลนะคะหรือว่าภาษาตรงนี้จะเป็นภาษาไทยแล้วนะคะรถรุ่นใหม่นะคะจะเป็นภาษาไทยแต่ก่อนจะเป็นภาษาอังกฤษนะคะอันนี้เราก็เปิดดูได้ทั้งหมดเลยนะคะแล้วก็ตรงนี้จะเป็นหน้าจอรวมนะคะของตัวนี้นะคะอันนี้เป็นหน้าจอรวมนะคะแล้วก็กระจกนะคะเป็นพับไฟฟ้านะคะทั้งคู่เลย พับไฟฟ้านะคะเวลาเราจอดรถปุ๊บเราก็พับไฟฟ้าได้เลยเวลาเราจะปรับนะคะเราก็ปรับไฟฟ้าซ้ายขวาปรับทางนี้ได้เลยนะคะขึ้นลงนะคะแล้วก็ ตรงนี้เป็นไฟส่องกระบะท้ายอย่างตอนกลางคืนนะคะเราขนของอะไรเงี้ยค่ะเราก็ดูตรงนี้ได้นะคะเป็นไฟส่องกระบะท้ายนะคะตรงนี้เป็นไฟตัดหมอกนะคะแล้วก็ทางด้านนี้จะเป็นในเรื่องของไฟหรี่เราติดเป็นไฟ red eye ใช่ไหมคะปุ๊บถ้าเราเปิดทางด้านนี้ไฟจะโชว์เป็น red eye เลยนะคะแต่ถ้าเราปิดแบบนี้ไฟจะโชว์เป็นสีขาวนะคะเป็นไฟ daytime นะคะรถเราจะติดไฟตลอดเวลาเลยเพราะว่าจะเป็นในเรื่องของเหมือนกับรถตัวท็อปมาค่ะแล้วจะ คันที่อยู่ข้างหน้าเราจะเห็นเราตลอดเลยมันจะปลอดภัยด้วยแล้วก็สวยงามด้วยนะคะ แต่ถ้าเราเปิดไฟปกติอันนี้คือไฟปกติแสงจะเปลี่ยนจากสีแดงเป็นสีขาวนะคะเหมือนไฟส่องปกติเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นไฟออโต้นะคะแต่ปกติแล้วเราปิดแบบนี้มันก็จะขึ้นไฟ daytime อยู่แล้วนะคะอันนี้เป็นไฟ dimming หน้าจอเห็นไหมคะ หน้าจอตรงนี้ค่ะสามารถปรับเพิ่มลดแสงได้เลยนะคะ นะคะถ้าเราแบบขับกลางวันแล้วแสงมันน้อยเราก็เพิ่มถ้าเราขับกลางคืนแล้วแสงมันเยอะเราก็ลดลงนะคะตรงนี้เป็นเรื่องของระบบไฟทั้งหมดเลยนะคะพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power ไฟฟ้านะคะพร้อมปุ่ม multifunction ตรงนี้เนี่ยถ้าพี่สตาร์ทรถปุ๊บพวงมาลัยจะเบาเลย นะคะเพราะว่าถ้าเราขับขี่ช้าๆพวงมาลัยจะเบาแต่พอเราขับขี่เร็วขึ้นพวงมาลัยจะหนักขึ้นมันจะทำให้รถเราเกาะถนนมากยิ่งขึ้นแล้วก็ควบคุมได้ง่ายขึ้นนะคะปุ๊บทางด้านนี้จะเป็นฝากระโปรงด้านหน้า นะคะ
อืม
ฝากระโปรงหน้าเปิดทางด้านนี้นะคะ
อืม
ส่วนฝาถังน้ำมันนะคะเวลาจะเติมน้ำมันพี่ดับแอร์กดดับแอร์ปุ๊บที่ปุ่มเดียวเลยเมื่อกี้นะคะกดดับแอร์แล้วก็ดับเครื่องนะคะแล้วก็มาเปิดฝาถังทางด้านนี้ปึ๊บ
อืม
ตรงนี้จะเป็น central lock นะคะ central lock จะมีทั้งประตูเลย4บานเลยนะคะแล้วก็จะมีฝาถังน้ำมันด้วยเปิดฝาถังน้ำมันเปิดทางด้านนี้ได้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวช่างเขาก็จะเปิดให้เติมน้ำมันเป็นดีเซล B7 หรือพรีเมียมนะคะจะช่วยยืดอายุ เครื่องยนต์นะคะถนอมเครื่องยนต์
และอะไรที่เติมมานี่
เป็น
เป็น
B7 ส่วนใหญ่นั้นจะเติม
B7
B7 ทั้งหมดเลยนะคะหรือว่าถ้าปั๊มไหนไม่มี B7 นั้นก็จะต้องเติมพรีเมียมนะคะ แล้วก็กระจกนะคะขออนุญาตจะลงเป็นออโต้นะคะบานคนขับนะคะขึ้นก็เป็นออโต้ด้วยนะคะแต่ทุกบานจะเป็นไฟฟ้าหมดเลยอันนี้นันลองให้ก่อนแต่ของเราอย่าเพิ่งเลื่อนขึ้นเลื่อนลงประมาณ7วันนะคะ แล้วก็ทางด้านนี้ฝาอยู่ทางด้านนี้นะคะ scuff plate งั้นเดี๋ยวเราเดินดูรอบรถกันสักรอบหนึ่งนะคะว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างนะคะ โอเค จ้า ก็คือของเราตรงนี้สามารถปรับเบาะได้นะคะเลื่อนเบาะได้หน้าหลังเลื่อนทางด้านนี้ได้เลยนะคะเบาะเป็นเบาะหนังของศูนย์เลยนะคะ
อืม
ตรงนี้เป็นเพจของตัวรถนะคะลมยางพี่ดูทางด้านนี้ได้ถ้าเราบรรทุกของเยอะนะคะเราก็ดูลมยางทางด้านนี้ถ้าเราไม่บรรทุกของเราก็ดูประมาณนี้นะคะส่วนใหญ่ก็จะเติมประมาณ38อะไรอย่างเงี้ยค่ะเนาะ แล้วก็ตรงนี้ลายกราฟิกนะคะกล้องเดี๋ยวเราค่อยไปดูเนาะแนนจะมีกล้องบันทึกหน้าบันทึกหลังให้ด้วยที่แนนถ่ายให้ก็จะชัดเจนทั้งหมดเลยนะคะแล้วก็ตรงนี้จะมีสเต็ปไฟเลี้ยววิ่งมาพร้อมกับตัวรุ่นนี้ลายกราฟิกที่เลือกเป็นลายสายฟ้านะคะซึ่งอันนี้มันคือความหมายดีด้วยแล้วรถเราสีแดงพอแต่งลายเป็นสีดำมันก็จะดูสวยแล้วก็โดดเด่นด้วยนะคะเบ้ารองมือก็ติดให้แล้วนะคะกันสาดติดให้4ชิ้นราวหลังคาทรง Wildtrak สีดำด้านนะคะแล้วก็ฟิล์มนันติดให้เป็นฟิล์มเซรามิกเกรดพรีเมียมเลยเมื่อกี้เข้ารถไปอ่ะไม่เหมือนไม่ร้อนเลยนะพี่มัน
ยังไม่ร้อน
จะเย็นเพราะว่ามันกรองแสงเลยกรองแดดเลยนะคะแล้วก็ทางด้านนี้ชุดครอบนะคะนั้นก็ใส่ให้ด้วยนะคะแล้วก็ทางด้านหลัง ปึ๊บนั้นขอเปิดประตูข้างหลังนะคะ จะได้เห็นว่ามันกว้างแล้วมันใหญ่แล้วมันนั่งสบายนะคะแล้วก็มีที่ชาร์จแบตตรงนี้ด้วยนะคะมีที่ชาร์จแบตข้างหลังให้ด้วยสำหรับคนที่นั่งข้างหลังนะคะพรมกระดุมแนนปูให้รอบคันเลยแล้วก็ scuff plate แนนติดให้หน้าหลังเลยนะคะส่วนทางด้านนี้มีเชือกอยู่นะคะประตูนี้ ปึ๊บที่ดึงเชือกตรงนี้นะคะจะเห็นเป็น มีเครื่องมือกับแม่แรงนะคะตรงนี้สามารถเปิดเอาเครื่องมือแม่แรงได้ทุกอย่างยังห่อมาทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ทางด้านล่างก็เปิดได้ด้วยนะคะนี่ตรงนี้ดึงมีเชือกอยู่เหมือนกันนะคะ ปึ๊บ มันจะแข็งหน่อย
เปิดพับเบาะ
หนัก ตรงนี้นะคะก็จะมีกล่องเก็บของได้ด้วยนะคะแล้วพี่ก็สามารถถ้าเราจะบรรทุกของเราก็เอาเนี้ยแขวนได้นะคะ
อืมค่ะ
ปึ๊บ แล้วก็ถ้าเรามีเด็กเล็กนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น ISOFIX นะคะล็อกสำหรับที่นั่งของเด็กได้ด้วยนะคะตัวนี้ มาตรฐานคือปลอดภัยมากๆปึ๊บ เดี๋ยวแนนพาดูแม็กเนาะแม็กตัวนี้ที่พี่เลือกนะคะเป็นลายมาเวลนะคะแล้วก็ตัวนี้จะเป็น milling สีเงินนะคะเป็นขอบดำนะคะตัวนี้คือจะเป็นลายที่ฮิตมากๆเลยตอนนี้แล้วก็ยางนะคะจะเป็นยาง Monster AT3 นะคะซึ่งจะเป็นซีรีส์ล่าสุดเลยนะคะแล้วก็ตัวนี้ ซีรีส์จะอยู่ที่ 265/70 R16 นะคะ ขอบ 16 แต่ว่าใหญ่มากๆแล้วยางคือพี่จะรู้ว่าใหม่หรือไม่ใหม่พี่ดูนี่ ยังมีคนคือใหม่จริงๆนะคะเพราะว่ายังแบบ ยังมีเส้นยังมีอันนี้อยู่เลยนะคะอันนี้คือยางใหม่มากๆเลยนะคะอันนี้ก็เป็นลายที่ฮิตมากๆเลยนะคะแล้วก็ชัสซีของ Ford เนี่ยพี่ขึ้นรูปมาอย่างใหญ่อย่างยาวเลยอันนี้ทำให้พี่รองรับน้ำหนักการบรรทุกได้ถึง 1.3 ตันหรือว่า 1,300 กิโลนะคะ แล้วก็อันนี้คือตัวท็อปเลย roll bar นะคะจะเป็นของ Hagen นะคะซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นแบบอย่างยาวยาวไปถึงท้ายกระบะเลยนะคะแล้วก็ มีไฟเบรกให้ด้วยนะคะแล้วก็เวลาที่เราเข้าเกียร์ถอยหลังปุ๊บก็จะมีไฟถอยให้ด้วยเป็น LED ด้วยนะคะเป็นตัวท็อปของ Hagen เลยนะคะอันนี้แล้วก็แข็งแรงมากๆแล้วก็สมบุกสมบันได้เลยเป็นรุ่น 4 wheel drive นะคะ มีทั้งไฟเบรกแล้วก็ไฟถอยเป็น LED เลย เวลาพี่ถอยที่แนนส่งรูปให้ดูอะ
เออสว่าง
สว่าง สว่างมากใช่แล้วก็ทางด้านนี้ก็ติดเป็น 4x4 เป็นเท่ๆเนาะด้านหลังนั้นก็ใส่เป็นชุดครอบไฟท้ายให้นะคะตรงนี้ก็จะเป็นสีดำเงามันก็จะตัดกับสีแดงมันก็จะสวยด้วยนะคะแล้วก็อันนี้กันชนท้ายนะคะกันชนท้ายก็เป็นของ Outlander นะคะซึ่งอันนี้ก็เป็นตัวท็อปเหมือนกันเพราะว่าจะมีวินลากเรือนะคะแล้วก็มีห่วงลากรถแบบนี้ด้วยนะคะเวลาเราถอยตรงนี้ก็จะเป็น LED เหมือนกันเป็นแสงสีขาวเลยนะคะ
อ่า
ซึ่งแบบเวลาถอยปุ๊บสว่างทั้งข้างล่างทั้งข้างบนเลยนะคะเป็น LED หมดเลยนะคะแล้วก็ มีไฟสองป้ายให้ด้วยนะคะป้ายเวลาดึงออกพี่ดึงออกแค่นี้เอง อย่างนี้เองนะคะมันจะเป็นแป๊กนะคะ
อ๋อ แปลก
เวลาเราปิดเราก็ปิดได้เลยนะคะเป็นแป๊กแบบนี้นะคะแล้วก็ มีเซ็นเซอร์หลังนะคะอยู่ให้เหมือนเดิมเลยนะคะฝาท้ายปลายดาบนะคะนั่นก็ใส่ให้ด้วยแล้วก็ฝาท้ายลายยางนะคะก็มีให้ด้วยกระบะ liner เป็นของ Ford นะคะแล้วก็ทางด้านนี้ แนนใส่เป็น โช้คฝากระบะท้ายให้ด้วยนะคะเวลาเปิดปิดก็สบายมากๆเลยนะคะ เป็นแบบนี้เลยของเดิมนั้นก็คืนให้ทั้งหมดเลยนะคะกันชนท้ายกันชนหน้าคืนให้หมดเลยนะคะ ของใหม่นั้นก็ใส่ไว้ให้แล้วเนาะแล้วก็ทางด้านนี้ ยางอะไหล่นะคะ ได้ค่ะเดี๋ยวเราเอาอันนี้ออกได้ เป็นสายเนาะ อันนี้ไม่เป็นไร เดี๋ยวนั้นให้พี่เขาเอาออกให้เนาะแล้วก็ดูยางอะไหล่ พี่ไม่ใช่ว่าออกไปไม่มียางอะไหล่ มีเนาะ ก็คือมีทั้งยางอะไหล่ครบเลยเนาะเพราะว่าบางทีเราไม่ได้เช็คหรือว่าคนอื่นเวลามาส่งเขาก็จะไม่ได้เช็คเราก็จะไม่รู้ว่าเอ๊ะมีหรือไม่มีแต่นี่คือมีครบเลยกล้องหลังนะคะอยู่ทางด้านนี้แล้วนะคะ โอเคงั้นเดี๋ยวนั้นพาไปดูทางด้านหน้านะคะว่ามีอะไรบ้าง ชุดครอบฝาถังน้ำมันนะคะนันก็ใส่ให้แล้วนะคะแล้วก็จะมีทางด้านหน้าก็ เดี๋ยวแนนพาเปิดฝากระโปรงเนาะเดี๋ยวแนนเปิดเป็นไฟ blue eye เอ้ยเป็นไฟ red eye ให้ดูนะคะ ที่จะเห็นเป็นแสงสีแดงและเป็นไฟ red eye นะคะเวลาที่เราเปิดไฟหรี่ค่ะจะเป็นไฟ red eye แบบนี้เลยนะคะ ด้านหน้าที่บอกก็คือว่าเราเปลี่ยนให้นะคะทั้งหมดเลยคือจะเป็นทั้ง กันชนหน้ากระจังหน้านะคะกันชนด้านหน้านะคะอันนี้เขาเรียกว่าเป็นชุด F150 Spider เลยนะคะแล้วก็ไฟเราเลือกเป็นไฟสีขาวแบบนี้นะคะตัวหนังสือเราเลือกเป็นสีแดงนะคะก็จะเข้ากันนะคะแล้วก็ สกู๊ปนะคะเราเลือกเป็นสกู๊ปแบบทรงฟิตนะคะรูปแรดสีแดงแบบนี้นะคะสติกเกอร์ Ranger บนฝากระโปรง ตรงนี้นันก็ใส่ให้นะคะเพราะว่ามันจะทำให้ดูแบบว่ารถแบบดูมีมิติมากขึ้นด้วยเนาะพี่เนาะ มันก็แล้วคือดูสวยแล้วดูมีมิติและดูใหญ่ไหมพี่
ใหญ่มากเลย <chuckles>
ใหญ่เนาะ โอเคค่ะแล้วตรงนี้ก็จะเป็นไฟที่เป็นแบบ signature ของตัว F150 Spider นะคะจะเป็นไฟตัว C นะคะของเรามีไฟตัดหมอกด้วยนะพี่นะแล้วก็ที่ปัดน้ำฝนก็เป็นที่ปัดน้ำฝนแบบไฟฟ้าด้วยนะคะปรับไฟฟ้าส่วนไฟนะคะก็จะเป็นไฟมัสแตงนะคะซึ่งจะเป็น red eye นะคะเป็น devil eye นะคะแล้วก็มีครีบฉลาม3ครีบนะคะแล้วก็เป็นไฟ daytime แบบนี้นะคะเวลาที่พี่เปิดไฟเลี้ยวอะค่ะมันจะเป็นอย่างนี้เลยเป็นแสงสีส้มแบบนี้เลยแต่เวลาที่พี่สตาร์ทรถมันจะเป็นแสงสีขาวนะคะเดี๋ยวแนนลองทำให้ดูนะคะว่าเป็นแสงสีขาวแบบไหนถ้าเป็นแบบนี้คือเราเปิดไฟฉุกเฉินหรือไฟเลี้ยวนะคะ แต่ถ้าเราไม่ได้เปิดไฟฉุกเฉินนะคะจะเปลี่ยนเป็นแสงสีขาว เป็นสีขาวไหมคะ
สีขาว
เนี่ยค่ะมันก็จะติดตลอดเลยเป็นแสงสีขาวแบบนี้เลยนะคะติดตลอดเวลานะคะเป็นไฟ daytime running light เลยสวยงามมากๆใช่ทั้งสีส้มก็สวยสีขาวก็สวยนะคะแล้วก็ทางด้านนี้ฝากระโปรงนะคะเวลาพี่เปิดนะคะพี่เปิดอย่างนี้ได้เลย
สวย <chuckles>
เป็นโช้คข้างหน้าให้เลยนะคะฝากระโปรงด้านหน้านะคะ มีโช้คให้มีแผ่นรองความร้อนให้นะคะแล้วเครื่องยนต์จะบอกว่าเครื่องยนต์แน่นมากๆแล้วก็ยกสูงขึ้นมาเกือบเท่าฝากระโปรงเลยอันนี้ทำให้เราลุยน้ำได้ถึง80เซนนะคะหรือ800มิลลิเมตรแบตเตอรี่รับประกัน1ปีหรือ 20,000 กิโลนะคะ แล้วเครื่องยนต์ของ Ford เนี่ยเครื่องใหม่กริบเลยใหม่ล่าสุดเลยแล้วก็เครื่องแน่นด้วยตรงนี้เราเข้าเช็คระยะได้ทุกศูนย์เลยทั่วประเทศนะคะฟรีค่าแรง5ปีนะคะแล้วก็เช็คที่ 15,000 กิโลหรือ 1 ปีนะคะแล้วแต่ระยะใดถึงก่อนใช่
แล้วแต่
ตรงนี้เป็นที่พักหม้อน้ำนะคะ ส่วนทางด้านนี้จะเป็นที่ปัดน้ำฝนนะคะ ที่เราเติมได้อย่างเดียวคือทางด้านนี้นะคะ ที่ปัดน้ำฝน ทางด้านนี้นะคะ
อันนี้น้ำเรานี้เติมเอง
ใช่ค่ะ แต่ตอนนี้ช่างเขา PDI มาแล้วก็คือเขาจะมีน้ำอยู่ในนี้แล้วนะคะ แต่โดยปกติแล้วถ้าเราใช้ไปเยอะๆ เราก็เติมจากตรงนี้ได้เลยนะคะ เปิดฝากระโปรงเติมตรงนี้ได้เลยนะคะ นอกนั้นเดี๋ยวช่างเขาจะดูแลให้ทั้งหมดเลยนะคะ
อ๋อค่ะ
ที่เราเปิดได้คือจะเป็นพวกฝาสีฟ้าสีเหลืองอย่างเงี้ยค่ะ เราสามารถดูได้นะคะ แต่ว่าสีดำๆอ่ะคือเดี๋ยวช่างเขาดูแลให้
แล้วสีเหลืองคืออะไรคะคุณ
เป็นที่ดึงตัวเช็คน้ำมันเครื่อง
เช็คน้ำมันเครื่อง
ใช่ค่ะ ที่เช็คน้ำมันเครื่องนะคะ ว่าน้ำมันเครื่องเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ที่เราเติมตรงนี้ก็คือเดี๋ยวตรงนั้นน่ะเดี๋ยวช่างเขาจะดูให้เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องใหม่กิ๊บเลย ที่แนนถ่ายให้ดูคือเป็นปี222 เลย
สอง
นะคะ แล้วก็เวลาปิดนะคะ เดี๋ยวเวลาปิดนะคะแนนขออนุญาตพี่แค่ดึงแค่ตรงนี้เองนะคะ ปึ๊บแล้วก็ดันลงมาแค่นี้เองค่ะ แค่นี้เลยทีเดียวเลยนะคะ แรงๆ เพราะว่าฝากระโปรงหรือฝาท้ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ของฟอร์ดน่ะเหล็กเขาจะแบบจะหนา
นะ
ใช่เขาถึงได้มีโช้คให้เราเลยทั้งคู่เลยนะคะ โอเค ขออนุญาตยืนตรงนี้ได้ไหมคะ ข้างหน้านิดนึงเนาะสัมภาษณ์นิดนึงเนาะพี่เนาะโอเคขออนุญาตค่ะ
ฮะ
แนนมาส่งรถที่ไหนอะคะพี่
คือสมุทรสาครนะครับสมุทรสาครนะครับ
สมุทรสาครนะคะ ที่อำเภออะไรคะพี่
อำเภอเมืองเลยครับอำเภอเมืองสมุทรสาครครับ
อำเภอเมือง โอเคค่ะ
นะฮะ
แล้วก็อันนี้นำมาส่งรถให้กับพี่ไพบูลย์นะคะ กับแฟนนะคะ แล้วก็เห็นรถแล้วเป็นยังไงบ้างคะพี่
อ่า โอ้โห ใหญ่มาก
<chuckles>
<laughs> ใหญ่กว่าของจริงเยอะเลย
ค่ะ ใหญ่กว่าที่เราแบบเห็น
<laughs> ใช่ใช่ใช่
ในรูปแต่ว่าอะไรอย่างงี้อีกใช่ไหมคะพี่พอเห็น
เออ ใช่ครับ
เพราะว่าพอตอนที่แนนขับมาปุ๊บแบบเต็มซอยเลย
เออ <laughs>
ใช่ค่ะ รถใหญ่มากเนาะแล้วชอบไหมอะพี่เนาะ
ชอบชอบ ชอบ
แล้วแต่งออกมาแบบถูกใจไหม
นี่คนเลือก
<chuckles> คนเลือกเองเลยใช่ไหมคะถูกใจเลยใช่ไหมคะโอเค
ใจจ้ะ จ้ะเลือกน้องแนนด้วย
โอเคขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณ
ชอบ
อ่า
ค่ะ
น้องแนนตอนที่เขาเปิดให้ดูบอกเอาที่น้องแนนเลย <laughs> ค่ะ
โอ้ยขอบคุณมากๆเลยพี่แล้วก็ใส่เสื้อสีแดงมาต้อนรับรถคันแดงเลยเนาะพี่เนาะแล้วก็
<laughs>
อยากจะบอกว่าไว้ใจแนนได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่รู้จักแนนจากช่องทางไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จาก ช่อง YouTube
ค่ะ
ตาม YouTube ตามมานานแล้วแหละสักปีกว่าๆแล้ว
ค่ะค่ะ อ๋อค่ะ
เออว่าจะเอาไว้เอาอะไรอย่างเงี้ยเออ
ค่ะค่ะ
ดูมานานแล้ว
โอเคแล้วเห็นที่แบบว่าแนนไปส่งรถแบบต่างจังหวัดหรือตามอะไรอย่างงี้ด้วยใช่ไหมคะโอเคค่ะค่ะขอบคุณพี่มากๆเลยนะคะพี่ไพบูลย์นะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะแล้วก็ขอบคุณนะคะที่ไว้ใจแนนนะคะวางใจแนนให้แนนมาส่งรถนะคะแล้วก็ซื้อรถกับแนนด้วยนะคะแล้วก็
ก็เลยพอถึง ใช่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  เออ ครับ ครับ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  ครับ ครับ
ขอบคุณมากๆไม่รู้จะพูดยังไงเลยขอบคุณจริงๆค่ะขอบพระคุณมากๆเลยค่ะแล้วก็เดี๋ยวต้องบอกท่านผู้ชมก่อนนะว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นไหนนะคะพี่
<laughs> ครับครับ รุ่น X
XLT
XLT นะคะ เป็น 4 ประตู XLT นะคะ เป็นตัวท็อปเลยนะคะ แล้วก็เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะคะ เป็นเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะคะ คันนี้แรงม้าสูงสุดถึง 160 แรงม้าเลยนะคะ แล้วเราเติมน้ำมันเนี่ยดีเซล B7 หรือพรีเมียมนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ย แรงบิดสูงถึง 385 นิวตันเมตรเลยนะคะ ตรงนี้เนี่ยอย่างที่บอกว่า XLT นะคะพี่ช่วงล่างเนี่ยเราปรับมาให้ใหม่แล้วนะคะ มีถึง 4 ระบบด้วยกันนะคะ ควบคุมเสถียรภาพการทรงตัว ช่วยออกตัวบนทางลาดชัน ป้องกันรถพลิกคว่ำป้องกันล้อหมุนฟรี พวกนี้ปกติจะอยู่ในรุ่น Wildtrak ตัวท็อป แต่ตอนนี้เรามาใส่ใน XLT แล้ว ฉะนั้นเนี่ย พี่ได้ไปเนี่ยคือคุ้มมากนะคะ ทั้งช่วงล่างปรับมาใหม่แล้วก็ออปชันแล้วก็ชุดแต่งก็คือทำให้ทั้งหมดแบบนี้เลยนะคะ
อ่า
โอเคค่ะ
ครับ
แล้วก็ถ้าท่านไหนสนใจจะแต่งแบบนี้นะคะ ก็ติดต่อแนนเข้ามาได้นะคะ แล้วก็สำหรับคลิปนี้นะคะแนนก็ลาไปกับพี่ไพบูลย์กับแฟนพี่ไพบูลย์นะคะลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะพี่ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ เดี๋ยวแนนพาพี่สตาร์ทรถเนาะแล้วก็เดี๋ยวจะสอนตัวที่ทำหน้าจอนะคะเดี๋ยวพี่ขึ้นรถได้เลย